คืนหนึ่ง ลิลลี่ ลูกหมานักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ไม่ได้มาจากใคร แต่มาจากโลกใบนี้เอง รุ่งเช้า เธอก้าวออกจากห้องทดลอง แสงใต้พื้นดินแตกออกเป็นริ้วทอง และเต้นราวหัวใจของโลกที่เพิ่งตื่น เธอคุกเข่าลงแตะพื้นเบาๆ แสงนั้นตอบกลับ มันรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ พายุเหนือขอบป่าก่อตัว สายฟ้าทองผ่าลงกลางพื้นดิน และสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้า แสงที่มีชีวิต มันไม่พูดแต่หัวใจของเธอได้ยินทุกคำ เมื่อเธอยื่นอุ้งเท้าไปสัมผัส แสงพุ่งทะลุฟ้า โลกหยุดหมุน หยาดฝนค้างอยู่กลางอากาศ และทุกอย่างนิ่ง ในห้วงเวลานั้น เธอเห็นทุกสิ่งเชื่อมถึงกัน แม้แต่ตัวเธอกับแสงที่ตอบกลับมา เมื่อทุกอย่างคลาย ลิลลี่กลับมาที่ห้องทดลอง แสงอ่อนของเช้าอบอวลรอบตัว สมุดบันทึกของเธอเริ่มเรืองแสง ทุกเส้นสมการกลายเป็นจังหวะของชีวิตที่ไม่มีใครเคยเห็น บางครั้งสิ่งที่เราค้นหาไม่ได้อยู่ในแสงที่เราเห็น แต่มันคือเสียงที่แสงกำลังรอจะพูด กลับมา